ต่อมาแนะนำวิธีถอดบทเรียนสั้นๆนะ วิธีถอดบทเรียนสั้นๆเลย สมมุติว่าวันนี้วันนี้นะ วันนี้มีเรื่องผิดหวัง ผมจะบอกให้นะ บทเรียนจะอยู่ในความผิดหวังซะเยอะ ไอ้ความสุขไม่เท่าไหร่ เพราะว่าความสุขมันเราเป็นมาแล้วนะ บทเรียนจะอยู่ในความผิดหวัง สมมุติว่าวันนี้ถูกคนวิพากษ์วิจารณ์เราใช่ไหม แล้วเรารู้สึกเจ็บปวด มีคนมาด่าว่า เออเก่งนักเหรอ มาสอนคนอื่น สมมตินะ วิธีการคือว่าเวลาเราจะถอดบทเรียนอะไรก็ตามนะ ให้เรารู้ว่าไอเหตุการณ์นั้นนะที่เกิดนะ ยิ่งถ้าตอนที่เกิดอุ่นๆนะถอดง่ายที่สุด แต่ถ้าผ่านไปแล้วก็ได้ แต่ว่ามันไม่ดีเหมือนอุ่นๆ คือพอเกิดปุ๊บให้เราสังเกตตัวเองว่าเรารู้สึกอะไรอยู่ ความรู้สึกลบหรือบวกนะ โดยเฉพาะเรื่องลบอย่าหนี เรื่องลบมีของดีอยู่ในนั้น มีบทเรียนมี mindset อยู่ในนั้น เพราะว่าถ้าไม่มี mindset ถ้ามี mindset แต่แรกมันจะไม่ใช่เรื่องลบที่เป็นเรื่องลบเพราะว่าเราไม่มี mindset เปรียบเสมือนกับเราไม่มีวัคซีนป้องกันโควิด หรือป้องกันเชื้อโปลิโอ พอเราโดนเชื้อเราก็ติดเชื้อ แล้วเราก็ไม่สบาย พอเราได้รับเชื้อเสร็จเราก็แข็งแรง เพราะว่าเรามีภูมิคุ้มกันถูกไหม เพียงแต่ว่าคนหลายคนเหมือนพอได้บทได้ความเจ็บปวด แต่ไม่ถอดบทเรียน ชี้นิ้วใส่แล้วไปโทษคนอื่น แล้วเราก็เลยไม่มีบทเรียนออกมา พอเจอคราวหน้าก็เจ็บอีก เจอคราวหน้าก็เจ็บอีก แต่ถ้าเกิดเราเจอแล้วเจ็บแล้วถอดบทเรียนเลย คราวหน้าเรื่องเดิมจะทำอะไรเราไม่ได้นะ วิธีการถอดก็คือว่าให้เรารู้ว่าเรารู้สึกยังไงก่อนนะ ความรู้สึกมันจะเกิดขึ้นนะ ทุกที่บนร่างกาย ที่ไหล่บ้าง ที่หลังบ้าง ที่อก ที่จมูก ที่หู ที่คอนะ ความรู้สึกทุกอย่างมันจะถูก memory ไว้ตามส่วนนะ เพราะว่าไอ้คำว่า emotion นะ emotion นะแปลว่าอารมณ์ อารมณ์แปลว่า emotion แปลว่า energy บวก motion ก็คือพลังงานที่มันเคลื่อนไหวได้ เพราะฉะนั้นเวลามันเกิดมันก็จะเกิดตรงนี้ที ตรงนี้ที ตรงนี้ที เพราะฉะนั้นเราสังเกตว่าเกิดตรงไหนนะ แล้วก็เรารู้สึกยังไงนะ เช่น รู้สึกเสียใจ รู้สึกผิดหวัง รู้สึกโกรธ รู้สึกกังวล รู้สึกอะไร เรา เรา เราระบุความรู้สึกให้ได้นะ พอเรารู้สึกอย่างนี้ สมมติว่าถ้าเรารู้สึกผิดหวัง เราก็ถามตัวเองว่ามันดียังไงนะ ในความผิดหวัง แปลว่ามันมีของอย่างหนึ่งที่เรามันได้ เราไม่ได้ผิดหวังหนึ่งร้อยเรื่อง เราผิดหวังห้าสิบเรื่อง อีกห้าสิบเราได้ สมมติว่าเราผิดหวังเรื่องนี้ จริงๆเราก็ไม่ได้ผิดหวัง เราได้อะไรบางอย่างอยู่ในเหตุการณ์ เราได้บทเรียนอะไรบางอย่าง การปรับปรุงอะไรบางอย่างอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นคนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่เจอเรื่องผิดหวังแล้วไปต่อ แต่คนที่ล้มเหลวก็คือผิดหวังแล้วพักนานนะครับ แล้วก็พอต่อมาเนี่ยพอเรารู้ว่าเราได้บทเรียนอะไร เราก็เขียนแหละว่าแล้วมันมีวิธีคิดยังไงที่จะทำให้ไม่เกิดสิ่งนี้ อ่า วิธีคิด เช่น เราอะไรเขาเรียกอะไร สมมติว่าเราถูกวิจารณ์ แล้วเรารู้สึกโกรธนะ มีคนบอกว่าเก่งเหรอมาสอนคนอื่น คำถามคือว่าพอโดนประโยคนี้เข้าไป ถามตัวเองว่ารู้สึกยังไงก่อน เช่น รู้สึกเสียใจที่เขามาด่าเรา รู้สึกผิด โอ้ ฉันไม่ได้เก่ง ไม่น่าทำเลย รู้สึกโกรธว่าคุณกล้าดียังไงมาว่าผม รู้สึกเกลียดว่าฉันไม่ชอบไอ้นี่ คือต้องระบุให้หน่อยว่ารู้สึกยังไงนะ รู้สึกยังไงนะ พอรู้สึก สมมติว่าถ้ารู้สึกโกรธนะ อ่า เวลาเราโกรธเนี่ย แสดงว่าเราโทษคนอื่น เวลาคนบอกว่าเก่งเหรอมาสอนคนอื่น สิ่งที่เรารู้สึกไม่ดีรู้สึกโกรธ เพราะว่าข้างในของเราเรารู้สึกว่าเราไม่เก่งนะ เรารู้สึกว่าเราไม่เก่ง เราไม่คู่ควร แล้วข้างในของเรากับข้างนอกของเรามันเหมือนกับจับคู่กันตรงกัน แล้วก็เลยเกิดอาการแบบปรี๊ดออกมานะ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เสียงข้างนอกที่ทำให้เราเจ็บ แต่มันเป็นเสียงข้างในที่เรารู้สึกว่าเราไม่เก่ง เพราะฉะนั้นจะต้องไปปลดล็อกว่าไอ้เราไม่เก่งมันคือเมื่อไหร่ แล้วก็ไปปลดล็อกมันนะ แล้วก็ถามว่าจริงๆแล้วอ่ะ สิ่งที่เขาพูดน่ะ ถ้ามันจริง มันคือความหวังดี มันคือความจริงใจ ถ้ามันไม่จริง มันคือคำโกหก แล้วเราจะไปสนใจอะไร เพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นต้องสนใจ แต่ต่อให้ผมพูดอย่างนี้คุณก็ยังเจ็บ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของจิตใต้สำนึกที่มันฝังไว้อยู่ คือมันมีวิธีคิดหลายแบบเลยกับไอ้เรื่องพวกนี้ให้เรารู้สึกสงบสุข คือ ข้อหนึ่ง เวลาคนไปด่าคนอื่นว่าไม่เก่ง เพราะว่าตัวเขาเห็นตัวเองไม่เก่ง เขาเลยไปด่าคนอื่นได้ ข้อสอง คือถ้าเขาด่าเราว่าไม่เก่ง แต่เราข้างในเราเก่ง แสดงว่าเขาโกหก และไอ้คนโกหกเราไปสนใจอะไร ว่าเรารู้เลยแต่ใจ ข้อสามคือถ้าเราไม่เก่ง ข้างในเราบอกไม่เก่ง ก็ต้องขอบคุณเขาดิเขามายืนยันเรา ไม่เก่งก็แปลว่าเรากำลังพัฒนาได้อีก เราก็ต้องบอกตัวเองว่าฉันกำลังพัฒนา ฉันกำลังดีขึ้นนะ อย่างน้อยฉันได้ช่วยคน แค่หนึ่งคนที่ได้ประโยชน์ฉันก็โอเคแล้วอะไรแบบนี้ อย่างน้อยก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย ใช่ไหมอ่า คือ คือมันมีวิธี reframe เยอะแล้วแต่ว่าแต่ละคนเขาตั้งเงื่อนไขที่ทำให้อารมณ์เสียยังไงนะครับ